มื้อนี้มาหาหลกข้าวดีดครับ ข้าวแกมข้าวดีด นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวแกมครับ ตัวนี้เป็นข้าวนาปังแกม เราต้องหลกออก หลกออก หลกทั้งเหง้ามันออกเลย มันสิมีข้าวแกมกับข้าวดีดครับ คันข้าวดีดลงมาปนในนาเฮานี่ มันสิเสียหายในการขายครับ จากขายได้ 15 บาทจั่งซี้ เขาก็สิกดราคาลงเป็นเหลือ 10 บาท นี่ครับข้าวดีด ตัวอย่างข้าวดีด คันถ้าอยู่ในนาผู้ใดเห็น พี่น้องฟ้าวหลกออกเด้อครับนี่ มันนี่เป็นไม้หมอยจั่งซี้ครับ นี่ เป็นแหลมๆ หางเป็นไม้หมอยจั่งซี้ นี่ครับข้าวดีด นี่ตัวอย่างของข้าวดีดครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ ต้องหลกมันออก คันปล่อยไว้นะบ่ เรียบร้อยครับ ปีหน้านี่ แพร่ระบาดครับ หล่นไปฮวงหนึ่ง เกิดเป็น 100 ต้นครับ ย่างเลาะหา หลกออกให้ได้ครับ เอามันเบิด ถ้าบ่ซั้นมันสิระบาดไปทั่วนา มันสิเอายากครับ มันสิได้พักนาเฮาเลย นี่ก็เป้งน้ำถิ่มแล้วครับ เป้งน้ำถิ่ม เตรียมตัวหว่านปุ๋ย เอาน้ำไว้หลายบ่ได้ น้ำเอาไว้บ่ได้ มันก็เห็นต้นไหนก็ย่างใส่มันเลย ปีที่แล้วนาผมได้พักนะครับ เพราะว่าข้าวดีดตัวนี้ นี่ครับ นี่แหละ อันตรายนะครับตัวนี้ คันถ้ามันได้แก่น่ะ หล่นลงไปนี่ บ่มีเกิด บ่มีเน่าครับ ฝังอยู่ในดิน 20 ปี พร้อมสิเกิดได้ทุกเมื่อ มันสิเกิดปีต่อๆ ไปหลายๆ หลายขึ้นมา มันนี่แกมกับข้าวตัวนี้เฮา ข้าวเฮาก็สิขายบ่ได้ครับ ขายก็สิขายได้ จาก 10 บาทก็สิเหลืออยู่ 7 บาท 6 บาทจั่งซี้แหละครับ โอเคครับ นี่ก็คือมาสอนตัวอย่างว่าคันถ้าเห็นข้าวดีดโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ให้ฟ้าวเอาออกครับ อย่าชะล่าใจครับ ครับ ขอจบส่ำนี้ครับผม